อันนี้ก็แมกโนเลียเหมือนกันนะเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ take ใหม่ take สอง take สองหมู่บ้านแมกโนเลีย สวัสดีค่ะ
แล้ว
เฮ้ยเข้ามาแล้วเหรอ
เออเข้าไปผิดอะไปสุดซอยเลยอะหาไม่เจอ
อันนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่
เออนี่ดู
โอ้เมื่อกี้อะพี่วียังใส่ชุดขายโจ๊กอยู่เลยอะ
แต่อันนี้ดูสะอาดกว่าเนาะ
นะอันนี้ดูดีกว่า
เมื่อกี้มันรกๆอ่ะ
ดูมีคนอยู่
เออ
ดูมีคนอยู่ดีนะตั๊กเด้อ โอ้ยแม่งใส่กางเกงตัวนี้มานี่หว่าเว้ย
ก็นาง request นะ
อะไรอ่ะ ไม่ได้บอกเพื่อนบอกว่าอย่าอย่าอย่าแล้วเฮ้ยอะไรเนี่ย
ไอ้ปุ้มส่งให้ใช่ไหมเหรอ
นึกหน้า
พี่จอยเดินออกมาเหรอ
ใส่มา
ฮะ
ให้น้องมันขับมาใส่
อ๋อ
บอกเหมือนขาดอะไรไปเลยไม่มีไอ้ปุ้มเลย
งั้นจะลงล็อกพอดีตรงนี้ใช่ไหม
ใช่5 คน
ลงหลุมได้เลยอ่ะ มันมีบ้านสีม่วงเลยอ่ะแถวนี้
มีสีฟ้า
เออ
เขาบอกว่าคนที่ชอบ
ยังเอาร ถตามไปเองได้เลยเนี่ย
เนาะ
คือมึงยังขับชนตรงหน้าหมู่บ้านเลย
ไม่เอา
พวงมาลัยขยับไม่ได้ว่ะ
พูดตอนนี้เมื่อสาย
เลยว่ะ
พูด
ตลอดเลยอะ
พูดเพื่อตา
ตลอดอ่ะชินชินนะชินยังชินยัง
มันจะได้ save
ชินยัง
เยอะนะ
ชินยัง
กว่าบาท
ตู้ชินยัง
จริง
ก็หนูก็บอกแล้วว่าให้ไปจูนแก๊สจูนแก๊ส
เออ
ยังทันนะเนี่ยยังทันนะเนี่ย
เดี๋ยวพวกหนูรอได้ พวกหนูรอได้
ลาใช่ไหม
เรื่องแค่นี้เอง
ให้ลาไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหม
เฮ้ยส่งกำหนดการไม่อยู่ออฟฟิศเว้ยตอนแรกเนี่ยมันจะส่งให้ด้วย
เห็นแล้วส่งคู่กันน่ะ
ไม่ใช่จะบอกว่าแนมไม่ต้องส่งให้พี่
ส่งสี่ไว้ตอนแรก
ส่งให้สองบอก
ไม่แล้ว
บอกไม่ต้องส่งให้พี่
ใครส่งมาไม่เห็นเมลเลย
แนมมันส่ง
จะทำเป็นตาราง
เออ
แหมจะไปแต่งงแต่งงาน
ตอนแรกเราจะให้จันส่งให้จันที่มาแล้วบอกไม่ต้อง
แต่มันการจัดเรียงอะไรมันเหมือนกันหมดเลย
อืม
ได้
เตรียมจานข้าวให้
ดีมาก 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 ถึงแล้วค่ะ
ตักเที่ยว